นี่คืออุปกรณ์ของย่าต้อยนะคะ พักนี้ย่าต้อยจะได้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เข้ามาอยู่เรื่อยนะคะ แต่สิ่งที่ย่าต้อยอยากจะได้และต้องการยังเอามาใช้ได้จริงๆเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เลยค่ะ ตัวเหมือนตัวนี้ค่ะ แต่ว่าให้ใหญ่กว่านี้ อันนี้อาจจะน่าจะตัวเล็กที่สุด น่าจะเป็นตัวกลางๆนะคะ เพราะว่าถ้ามันตัวเล็กขนาดนี้มันจับอุปกรณ์จับสิ่งที่ย่าต้อยต้องการจะทำเนี่ยไม่ได้ หางเขาสั้นไป หางเนี่ยค่ะ สั้นไป อยากให้ยาวกว่านี้ แล้วก็กว้างกว่านี้ขึ้นมาหน่อย น่าจะเป็นตัวกลางๆ เดี๋ยวต้องลองหาค่ะ หาให้เจอ ไม่งั้นยังทำอะไรได้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าถ้าใช้มือทำอุปกรณ์เล็กๆเนี่ย มันจะเสียเวลา เสียแรง และเสียเวลาแล้วก็เจ็บมือด้วย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ